ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวดีๆของรถยนต์มือ 2 อีกนะครับต้องบอกว่าหลังจาก Fast Auto Show Thailand and EV Expo 2023 จบไปนะครับมีคุณผู้ชมถามมาว่าอ้าวงานมี 5 วันซื้อไม่ทันซะแล้วนะครับสนใจรถมือ 2 จะไปหาดูที่ไหนอย่างไรดีนะครับวันนี้ก็เอาว่าตามคำเรียกร้องเลยนะครับหนึ่งในผู้ประกอบการรถยนต์มือ 2 ซึ่งอยู่กับงาน Fast Auto Show Thailand มายาวนานนะครับแล้วก็คัดสรรรถดีๆ มีครบทุก segment มาให้เลือกเป็นประจำนะครับ วันนี้อยู่กับดาศรีนครินทร์ครับ แล้วก็อยู่กับคุณดาด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอม
ต้องถามก่อนเพราะว่าหลายๆ
ครับผม
คนบอกว่าเฮ้ยดาศรีนครินทร์แต่ว่ามีบางคนบอกว่าเฮ้ยนอกจากที่สาขาที่เราอยู่เนี่ยที่ถนนศรีนครินทร์เนี่ยได้ข่าวว่ามีที่อื่นด้วย
ครับผม ใช่ครับปกติดาศรีนครินทร์เนี่ยจะมีอยู่3สาขาครับผมก็คือจะมีที่สาขาหลักศรีนครินทร์62
ครับ ครับ
สาขา2ก็อยู่ตรงข้ามพาราไดซ์และสาขา3ที่เพิ่งเปิดก็คือจะอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าต้องบอกว่าทั้ง 3 ที่เนี่ยรถมาตรฐานเดียวกันหมด
เดียวกันหมดครับผม
ดูแลบริหารจัดการมาตรฐานเดียวกันหมด
ดูแลด้วยตัวเองใช่ครับผม
วันนี้ต้องมาถามเรื่องของรถเอาว่ารถกลุ่มอเนกประสงค์ก่อน
ครับผม
กลุ่มนี้หลายๆ คนหลังจากงานฟาสจบปุ๊บเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยสนใจรถหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบบ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวเองมีกำลังขนาดไหน
ครับผม
ที่สำคัญเลยคือบางคนบอกว่าพอเห็นมีชื่อมีการรับประกันแบบนี้
ครับผม
บางทีบอกเฮ้ยถ้าสนใจอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกล อาจจะคุยในเรื่องของเงื่อนไข และให้ทางเราจัดการส่งมอบรถดูแลไปให้เลย
ครับผม
ก็สามารถทำได้
ครับผม ทำได้ครับผมเพราะว่า ลูกค้าออนไลน์ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะมีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่ นะครับและ rate ดอกเบี้ยเนี่ยก็คือลูกค้าต่างจังหวัดหรือลูกค้ากรุงเทพได้เข้ากันหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศก็คือรถสไลด์ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรเราส่งให้ถึงบ้านเลยครับผม
อ๋อ อ๋อ วันนี้คุยเรื่องรถอเนกประสงค์หน่อยครับดา
ครับผม
นะครับ เห็นเนี่ยเดินเข้ามาต้องบอกว่าบางคนบอกไปบางที่ไปบางเต็นท์เนี่ยมีให้เลือกน้อย
ครับผม
แต่ต้องบอกกลุ่มนี้มีให้เลือกตั้งแต่เอากลุ่มนี้ก่อน Toyota Corolla Cross หรือว่า CRV เนี่ยเห็นยังใหม่ๆอยู่เลย ตอนอายุเกณฑ์เฉลี่ยของรถกลุ่มนี้เนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่
โอเค ถ้า เป็นที่ร้านดาศรีนครินทร์นะครับเราจะพยายามคัดรถปีใหม่ๆก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี17 18ขึ้นบางคันก็ปี20 21 22เลย
โอ้
ซึ่งถ้าใหม่ขนาดแบบ20 21 22เนี่ยยังไงมันมี warranty จากศูนย์อยู่แล้ว
สบายเลย
สบายก็คือทุกอย่างก็เคลมได้จากศูนย์ปกติเหมือนกันหมดครับผม
เพราะนั้นเรียกว่าได้ส่วนต่างในเรื่องของส่วนต่างระหว่างป้ายแดงกับมือสอง
ใช่ครับ
อันนั้นก็ประหยัดตังไป
ใช่ครับ
คนที่กังวลเรื่องรับประกันพอได้ปีใหม่ก็เข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศตามปกติ
ได้ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่บอกว่ารถที่มันไม่ได้อยู่ในรับประกันศูนย์ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะเมื่อกี้คุณดายืนยันว่าถ้ารถไปไม่สวยรถมีปัญหายินดีรับผิดชอบให้หมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับกลุ่มนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับดาตอนนี้
ถ้า Segment ประมาณปี 2018 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
800,000 กว่าบาท
อ๋อ
ใช่ครับ
เกือบครึ่งนะ
เกือบครึ่งเพราะป้ายแดงพวกนี้ต้องล้านสี่ล้านห้า
ต้องล้านกลางๆอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ข้อดีก็คือว่ารถบางคันของรถมือสองเนี่ย เลขไมล์น้อยสภาพไม่ได้แตกต่างกับป้ายแดงแต่ประหยัดไปได้ประมาณ 40-50%
ครับ
แล้ว อีกอย่างหนึ่งดอกเบี้ยมือสองในวันนี้เนี่ยค่อนข้างถูก7 ปีก็แค่2 บาทกว่า3 บาท
ก็ถือว่า
ถูกลงมาเยอะเลยครับ
ไม่ได้บอกว่าโอ้โหแพงมากและยังมีสำคัญเลยคือถ้าเกิดว่าคนที่มีเครดิตดีๆผมได้ยินว่าคนเครดิตดีๆเนี่ยสามารถจะฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลย
ใช่ไหม
ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท
สัปดาห์หน้าเอาใจผมครับผมจะไปดูรถครอบครัวใครที่อยากเห็นรถครอบครัวไปกับผมติดตามสัปดาห์หน้านะครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง PPTV HD ช่อง 36 แห่งนี้ทุกวันอาทิตย์ 8:30 น.ถึง 9 น.วันนี้ผมพัฒนเดชอาสาสรรพกิจต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ